สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาอัปเดตนะครับบอนสีนะครับที่เราซื้อมานะครับ ไม่ถึงสามเดือนนะครับประมาณสามเดือนไม่ถึงนะครับ สองเดือนเกือบสามเดือนท่านผู้ชมครับดูความสวยความใหญ่นะครับเราซื้อมานะครับแล้วก็ใส่ ปุ๋ยหมักนะครับ ใบก้ามปูนะครับแล้วก็ มูลไก่ท่านผู้ชมครับต้นสูงมากนะครับ มีห้าต้นที่เรานำเสนอวันนี้นะครับดูความใหญ่นะครับสวยงามนะครับ ดูครับ ใส่ตู้อบไหมท่านผู้ชมบางคนถามบางท่านถามนะครับใส่นะครับใส่ตู้อบท่านผู้ชมครับความสูงนะครับ ถึงห้าสิบนะครับห้าสิบเซนติเมตรแล้วนะครับ มงกุฎเพชรนะครับที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ มงกุฎเพชรนะครับ ต้นนี้ท่านผู้ชมนะครับสูงเหมือนกันนะครับประมาณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ต้นนี้ปาเตะนะครับ ดูครับปาเตะเขาเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ปาเตะนะครับปาเตะนะครับลำต้นสีเขียวท่านผู้ชมครับเป็นบอนพื้นสีเขียวนะครับ แล้วก็ ใบจะ ใบนะครับมีจุดนะครับ มีจุดสีแดงนะครับ แล้วก็มงกุฎเพชรนะครับเป็นสีชมพูนะครับต้นเล็กๆซื้อมาก็สีชมพูท่านผู้ชมครับ ดูต้นนี้นะครับก็จะมาอีกนะครับ ดูครับปีกินรีท่านผู้ชมครับ แค่สองเดือนไม่ถึงสามเดือนนะครับ ต้นใหญ่นะครับหลอด เนี่ยครับขึ้นแทงขึ้นมาใหญ่มากต้นแข็งแรงครับ ไม่ได้ใช้ไม้ค้ำนะครับดูครับ เราซื้อมานะครับสูงประมาณสิบ เซนติเมตรถึงสิบห้าไม่ถึงสิบห้านะครับ ดูครับ ต้นนี้นะครับดูฮองเฮาท่านผู้ชมครับ ดูไปพร้อมๆกันดูสิครับใบใหญ่ขนาดไหนนะครับแค่นี้นะครับแค่สองเดือนถึงสามเดือนไม่เต็มนะครับ ฮองเฮานะครับ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมครับต้นนี้ก็สวยงามนะครับเนี่ยครับ ต้นนี้นะครับ หลวงราชเสน่หาท่านผู้ชมครับหลวงราชเสน่หานะครับ ดูลำต้นนะครับ ความแข็งแรงนะครับท่านผู้ชม เรานำท่านผู้ชมนะครับมาดูว่า บอนสี สองสามเดือนจะใหญ่ขนาดไหนนะครับต้นต้นเราซื้อมานะครับถ้าเป็นต้นเล็กมากนะครับก็ไม่ใหญ่เท่านี้นะครับ วันหลังนะครับวันต่อไปนะครับจะพาท่านผู้ชมไปชมบอนสีที่เราซื้อมาเป็นเบบีเล็กๆนะครับ เขายังเด็กอยู่นะครับจะใหญ่โต ต้นใหญ่ ขนาดไหนแค่ไหนนะครับแต่นี่เราซื้อมาประมาณประมาณสิบเซนติเมตรนะครับถึงสิบห้าเซนติเมตรต้นใหญ่ขนาดนี้นะครับ เราใช้อะไรนะครับไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีอะไรนะครับดูดูก็ได้นะครับนะครับ นี่ครับไม่ได้ใส่นะครับเพราะว่าเราเน้นธรรมชาติแบบ ปลูกลองลองทำดูนะครับว่าไม่ใช้ปุ๋ยเคมีจะสวยงามไหมนะครับ ปุ๋ยคอกใส่ไหมไม่ได้ใส่นะครับใส่ใส่มูลไก่นะครับมูลไก่นะครับ แล้วก็ ที่เรารดน้ำก็ปกตินะครับ รดน้ำปกติแล้วก็ใส่ ตู้อบนะครับไม่ได้เลี้ยงนอกตู้นะครับ ดูฮองเฮานะครับสมบูรณ์มากนะครับ ใบสวยงามนะครับท่านผู้ชม ปีกกันรีนะครับเนี่ยครับปาตินะครับ นะครับ อันนี้มงกุฎเพชรนะครับ หลวงราชเสน่หานะครับที่เราเห็นท่านผู้ชมครับ ที่เรานำเสนอท่านไปนะครับ ถ้ามีความ รู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครชอบบอนสีนะครับ ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมขอลาท่านผู้ชมนะครับ ด้วยคลิปนะครับ สั้นๆนะครับ ให้ผู้ชมนะครับ ได้ชมนะครับวันนี้ขอลานะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ